สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ภูมิใจนำเสนอ กิจกรรมรณรงค์เพื่อสร้างเจตคติที่ดี และสร้างความเข้มแข็งเครือข่ายแรงงานป้องกันยาเสพติด ยี่สิบหก มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก ทำไม วันต่อต้านยาเสพติด ต้อง ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี ตามมติ การประชุมสมัชชาใหญ่ เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ องค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติด ซึ่งประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติและยืนยันเจตนารมณ์ที่จะเข้าร่วมกับประชาคมโลก ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน จึงร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงปัจจุบัน ระเบียบวาระแห่งชาติ เน้นการป้องกันกลุ่มเสี่ยง และประชาชนไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ซึ่งผู้ใช้แรงงานเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มหนึ่งที่อาจเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น จึงจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อการรับรู้และมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา รวมทั้งรับข้อมูลข่าวสารในการป้องกัน ยาเสพติดให้โทษ ห้า ประเภท ประเภทที่ หนึ่ง ยาเสพติดให้โทษชนิดร้ายแรง เช่น เฮโรอีน แอมเฟตามีน ยาไอซ์ ยาอีหรือยาเลิฟ ประเภทที่ สอง ยาเสพติดให้โทษทั่วไป เช่น ใบโคคา โคเคน มอร์ฟีน ฝิ่นยา เป็นฝิ่นที่ผ่านกรรมวิธีปรุงแต่ง เพื่อใช้ในทางยาหรือฝิ่นไม่ว่าจะเป็นฝิ่นดิบ ฝิ่นสุก มูลฝิ่น ประเภทที่ สาม ยาเสพติดให้โทษที่มีลักษณะเป็นต้นตำรับยา และมียาเสพติดให้โทษประเภทที่สองผสมอยู่ด้วย คือยารักษาโรคที่มียาเสพติดประเภทที่สองเป็นส่วนประกอบอยู่ในสูตรยา เช่น ยาแก้ไอ ยาแก้ท้องเสีย ประเภทที่ สี่ สารเคมีที่ใช้ในการผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือประเภทที่สอง เช่น อะเซติกแอนไฮไดรด์ อะเซตัลคลอไรด์ ประเภทที่ ห้า ยาเสพติดให้โทษที่ไม่เข้าอยู่ในประเภทที่หนึ่งถึงประเภทที่สี่ เช่น พืชฝิ่น เห็ดขี้ควาย พิษภัยของยาเสพติด ทำให้สมองและระบบประสาททำงานผิดปกติ สารเคมีถูกหลั่งออกมาในปริมาณที่มากกว่าปกติ ขาดสติสัมปชัญญะ ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ทำให้เกิดความสูญเสียอย่างรุนแรง ผลกระทบเมื่อแรงงานเสพยา
สุขภาพทรุดโทรม
ประสบอุบัติเหตุในการทำงาน ไม่มีเงินเลี้ยงดูครอบครัว ผลกระทบต่อชุมชนรอบสถานประกอบกิจการ ไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เกิดปัญหาอาชญากรรมในชุมชน ผลกระทบต่อสถานประกอบกิจการ เกิดการลักขโมย และทะเลาะวิวาทภายในสถานประกอบกิจการ ถูกสั่งปิดชั่วคราว พักใช้ใบอนุญาตประกอบกิจการ ผลผลิตไม่ได้มาตรฐาน ปริมาณการผลิตลดลง เพิ่มภาระค่ารักษาพยาบาล การจัดการปัญหายาเสพติด หนึ่ง นายจ้างมุ่งมั่น มีนโยบายชัดเจน สอง ให้ความรู้หรือจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง สาม แต่งตั้งผู้รับผิดชอบดำเนินการ สี่ ตรวจสุขภาพลูกจ้างเป็นประจำทุกปี ห้า เมื่อพบผู้เสพส่งบำบัดและให้โอกาสเข้าทำงาน หก ทุกฝ่ายผนึกกำลังเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด เจ็ด ร่วมกันจัดทำระบบป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามโครงการโรงงานสีขาว หรือมยส เมื่อปลอดยาเสพติดในสถานประกอบกิจการ จะเกิดผลดีอะไรขึ้นบ้าง สถานประกอบกิจการ หนึ่ง ผลผลิตเพิ่มขึ้น สอง ลดค่าใช้จ่ายพยาบาล สาม มีระบบจัดการด้านยาเสพติด สี่ มีภาพลักษณ์ที่ดี ชุมชน มีความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สิน มีความสัมพันธ์ที่ดี ต่อสถานประกอบกิจการ การขับเคลื่อนด้านยาเสพติดในสถานประกอบกิจการ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หนึ่ง รณรงค์ ประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ สอง รณรงค์ ประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มแรงงานนอกระบบ สาม ประชุมเชิงปฏิบัติการสถานประกอบกิจการที่เข้าสู่ระบบมาตรฐาน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สี่ ดำเนินโครงการโรงงานสีขาว และตรวจประเมินในสถานประกอบกิจการจนกระทั่งผ่านเกณฑ์มยส จัดทำขึ้นเพื่อส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการป้องกัน และแก้ไขยาเสพติด สนับสนุนกิจกรรมในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดอย่างเข้มแข็ง มีระบบเฝ้าระวังปัญหาที่ยั่งยืน ทำให้ปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการลดลง หากพบลูกจ้างมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดให้นำเข้าสู่กระบวนการบำบัด ฟื้นฟู และให้โอกาสกลับเข้าทำงาน โครงการมยส ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กรมสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานได้ยกระดับโครงการโรงงานสีขาวสู่ มาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ เพื่อให้มีการป้องกันและเฝ้าระวัง อย่างเป็นระบบ มีเครื่องมือและกระบวนการตรวจประเมินที่เป็นไปตามหลักปฏิบัติสากล การช่วยเหลือลูกจ้างผู้เสพหรือผู้ติดยา หนึ่ง การสังเกตการเปลี่ยนแปลง ด้านร่างกาย สุขภาพทรุดโทรม ผอม ริมฝีปากคล้ำแห้งแตก ด้านจิตใจ หงุดหงิด สติปัญญา และความจำเสื่อม มีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เช่น ก้าวร้าว ขาดงาน เป็นต้น ส สอง ตักเตือน ให้คำปรึกษา ให้กำลังใจ ช่วยเหลือให้เข้ารับการบำบัด รักษาฟื้นฟูสมรรถภาพ เพราะผู้เสพคือผู้ป่วย ห้า ค้นหา ผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ในสถานประกอบกิจการร่วมกับจังหวัดขอนแก่น